ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by ถ้าชอบผมในคลิป Deck Profile วันนี้นะครับ หลังจากห่างหายกันไปอย่างยาวนานนะผมก็กลับมาแล้วผมกับ Deck Profile นะครับ Shadow Paladin นะผมสาย Claret Sword นะครับที่มีของจากชุด GCp04 นะครับมาเสริมทัพในตอนนี้นะครับผมนะก่อนอื่นต้องบอกว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกผมการจัด deck ที่ผมถนัดแล้วก็อันนี้เอาของนะครับจากชุด GCp04 มาใส่เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ไปลอง test มาระดับหนึ่งแล้วมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามี step การเล่นที่เปลี่ยนไปเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลย ตัวเริ่มนะครับเป็นเดวิดนะครับผมนะติด skill Gen Break 1นะครับถ้าตัวมันถูก retire จากผลของ skill นะครับผมจะเท่ากับว่ากิน rear guard ถึง2ใบ เราใส่ไว้ใน deck อีกใบครับเท่ากับว่าเราใส่ไว้2ใบเลย trigger นะครับผมก็จะกลายเป็นคี8นะครับนะคี8ทั้งหมด8ใบเลยจะมีคีใหม่นะครับที่เป็นคีฐานนะครับคีจะเหมือน skill ของรอยอนหรือเกียร์นะครับที่เมื่อ van เราติดชื่อนะครับตัวที่มันกำหนดไว้ปุ๊บสามารถตอนตีสั่งตีปุ๊บเอามันเข้า soul บวก 5,000 ให้ van แล้วก็จั่วการ์ด1ใบเป็นการเปลี่ยนมือและเติม soul นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเป็น draw trigger นะครับนะก็อันนี้มาชุด LD สุดท้ายก็เป็น heal trigger นะครับจริงๆ trigger ทั้งหมดถ้าเว้นใบนี้ใบเดียวก็หาสามารถซื้อได้จาก LD นะครับใบนี้มันแค่เอามาเติมเฉยๆนะครับทั้งหมดก็ตามนี้เป็นคลิป8 draw 4 heal 4นะครับผม โอเค ขออนุญาตเก็บนิดนึงนะครับนะ มาที่เกรด1นะครับผมในเกรด1ก็จะมี Black Wing นะครับผมนั้นจะ BT 15นะครับ2ตัว PGG ครับค่อนข้างจำเป็นนะ deck นี้หงาย dam ยากระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวทิ้งสไตล์นะผม4ใบนี้ก็ค่อนข้างจำเป็นเหมือนกัน และสุดท้ายก็จะเป็นตัวใหม่นะครับที่มีเป็นตัวนี้จริงๆมันจะมีตัวที่เล่นคู่กับมันนะครับมันจะมี skill auto Gen Break 1นะครับเมื่อมันเข้าสู่ช่อง rear guard นะผมถ้า vanguard เราเป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่ชื่อว่า Claret Sword นะครับผมนะก็ตัวนี้จะบวกจะเลือก unit 1ตัวตัวนี้จะบวกพลัง 2,000ขออภัย 2,000 หรือ 3,000 วะ 3,000 นะครับนะให้กับตัวที่เลือกนะครับกับตัวมันเองนะครับก็คือเอาง่ายๆแหละลงมาก็บวกพลังนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเทคนิดนึงนะครับมันบอกว่าเมื่อลงสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณเป็นโอเค Claret Sword ให้เลือก อ๋อเลือก vanguard ของคุณ1ใบนะครับบวก 3,000 และ unit นี้บวกอีก 3,000 ก็คือ vanguard เราจะบวก 3,000 แล้วก็ตัวมันบวก 3,000 นะครับถ้า vanguard เราชื่อ Claret Sword นั่นเองนะครับทั้งหมดก็ใส่4ใบนี้ไปเล่น combo นะครับทั้งหมด14ใบนะครับตามนี้จริงๆ deck นี้มันไม่ได้ search หนักขนาดนั้นเราก็เลยไม่ต้องใส่เกรด1กันเยอะแยะตะแปะขายทั่วนะครับ เกรด2นะครับเกรด2ก็จะมีลาบูทครับอันนี้หาได้จาก LD นะครับนะ3ใบนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นหมาโปโมครับนะถ้า rear guard แถวหลังเรามี1ใบหรือน้อยกว่านะครับแล้วก็มันจะบวก 2,000 ตีฮิต หงาย dam 1ชาร์จ1นะครับผมสุดท้ายเป็นตัวใหม่ครับตัวนี้เลยนะครับมีความสามารถนะครับ auto นะครับในช่อง rear guard นะครับ ถ้ามันถูกกินเป็นค่า cost นะครับผมนะสามารถ search การ์ดนะครับที่เป็น search การ์ดที่มีชื่อตัวนี้นะครับพี่ไม่ได้อ่านชื่อไว้นะครับ Dark Quartz นะครับคือ search ตัวนี้แหละ ลงช่อง rear guard นะครับนะแล้วก็ หงายถ้าทำหงาย dam 1นะครับก็ง่ายๆครับถ้ามันตายก็คือเหมือนเปลี่ยนตัวกลายเป็นตัวนี้แหละแล้วก็หงาย dam คือ1ใบแค่นั้นเอง ถือว่าเป็น skill ง่ายๆนะครับแต่ว่ายังได้สนามคืนในการกินนะครับนะ โอเคทั้งหมดก็11ใบตามนี้ จริงๆ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือมันกินให้มันมีประโยชน์แค่นั้นเองนะครับ เกรด3ก็จะเป็นแน่นอนครับ อันนี้เราจะเป็น Claret Sword ก็จะมี Claret Sword นะครับผม4ใบนะครับนะมี skill เมื่อ stride ทับ counter blast 1นะครับ search การ์ดเกรด1หรือต่ำกว่า1ใบ call ลง rear guard แล้วก็บวก 2,000 ให้มัน แล้วก็มี skill Gen Break 2เป็น active นะครับ once per turn retire rear guard เรา2ใบมันบวก1บวกคีนั่นเองนะครับนะจริงๆเทคมันไม่เปลี่ยนตัวก็ได้นะครับและสุดท้ายก็ของเกรด3เราก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่เหมือนกันนะครับ มี2เทคเหมือนกัน เทคล่างก่อนง่ายๆครับ เมื่อ stride ทับมัน ตัวที่ทับก็จะบวก 5,000 นั่นเองนะครับ ถ้า stride มาก็สมมุติ stride มาเป็น 26,000ก็กลายเป็น 31,000 ไปเลยนะครับ แล้วก็มีเทคหนึ่งครับเป็น active นะครับ once per turn Gen Break 1เลือก retire rear guard คุณ 2 ใบครับ unit นี้บวก 5,000 และได้รับความสามารถเมื่อมันตี hit retire rear guard ของคู่แข่ง 2 ใบนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเอามากดนะครับ มากดเฮ้ย hit เปล่า hit retire นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันกิน1 2ใบค่า cost ค่อนข้างหนักพอสมควรทั้งหมด 7 ใบตามนี้ครับนะเราก็เอาที่ไปใส่แทนตัวเริ่มใบหนึ่งนะครับ stride แนะนำครับผมกิมรีคูสเตอร์นะครับ2ตี hit search การ์ดเกรด1ลงช่อง rear guard นะครับนะโอเค2ใบเกรด1หรือต่ำกว่านะครับPhantom นะครับ2ใบเดียโบจริงๆ ใครจะใส่เป็นเดียโบ4ก็ได้นะครับนะอันนี้แล้วแต่คนชอบคืออันนี้พี่เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับเลยทำให้ Phantom มันตกมาอยู่กับ deck นี้2ใบและกิมเป็น2ใบนะครับ Aura Gazer Dragon ครับผมนะ3ใบอันนี้นะครับก็เมื่อตีนะครับผมเมื่อสั่งโจมตี counter blast 1นะครับ soul blast 1 retire rear guard เรา2ใบนะครับเปิดการ์ดจาก top deck เช็คมาครับถ้าเป็นเกรด1หรือต่ำกว่าเนี่ย van เราจะบวก 5,000นะผมตามจำนวนการ์ดที่เปิดได้แล้วการ์ดที่เปิดขึ้นมือเลยนะครับนะแล้วก็ จะทำให้มันเร่ง gen break 2ได้ค่อนข้างเร็วจริงๆเอาไปเล่นกับสายพวก เดียโบเนี่ยมันค่อนข้างเก่งสุดท้ายใบนี้เลยครับนะ Aura Gazer Dam นะครับผม Aura Gazer Dam นะครับผมขออนุญาตอ่านข้างนอกนะ มาพร้อมกับความสามารถ Active ในช่อง Vanguard แล้วผม once per turn counter blast 1หงายตัวนี้นะครับ Aura Gazer ธรรมดานะครับ จริงๆในนี้เขียน Aura Gazer Doom นะอ่าน Doom หรืออ่าน Dam ก็ได้นะครับนะ หงายตัวนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็ ถ้า ที่คว่ำหน้าอยู่ใน G Zone คือ1ใบนะครับ แล้วก็หงาย แล้วก็ retire rear guard ของเรา3ใบนะผมแสดงการ์ดไปบนสุด2ใบจากกองการ์ดนะครับ เลือก retire rear guard ของคู่แข่งตามจำนวนการ์ดเกรด1นะครับหรือต่ำกว่าที่แสดงออกมาก็คือเราเปิดเช็ค top deck เหมือนกันแต่นี้เป็น skill active นะครับพอกดปุ๊บเปิดเช็ค top deck ก่อนนะครับ ว่าเขาจะถูก retire กี่ใบ1ใบหรือ2ใบนะครับถ้าเปิดมาเป็นเกรด1เกรด0อย่างเงี้ยก็ได้ retire 2ใบถ้าเปิดมาเป็นเกรด1เกรด3ได้ retire 1ใบถ้าเกิดมาเป็นเกรด2เกรด3ก็ไม่ได้ retire และไอ้ที่เปิดนำขึ้นมือ แล้วถ้าการ์ดใน G Zone ครับมีการ์ดที่ติดชื่อว่า ตัวมังกรออร่าเกเซอร์เนี่ยครับใน G Zone ที่หงายอยู่ 3 ใบหรือมากกว่านะครับ unit นี้บวก1 cri จนจบ turn ด้วยก็คือ ถ้าสมมุติเราสั่งใช้เทคนะครับสมมุติเรา stride แรกเป็นคู่หนึ่งไปก่อน แล้วเนี่ยเรา stride รอบ 2 สั่งหงายตัวนี้ปุ๊บตัวนี้ก็จะมี cri ด้วยนั่นเองนะครับทำให้เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างกดนะครับโอเค นะครับ stride ประมาณนี้ครับนะออร่าเกเซอร์ที่เป็น GR นะครับผมโอเค วิธีการเล่นครับนะวิธีการเล่น deck นี้จริงๆ คล้ายๆกับ Claret Sword ในอันเก่านั่นแหละนะครับ แต่ก็จะมีวิธีการเล่นที่ต่างไปนิดนึง โอเค อ่ะสมมุติ ride จริงๆอ่ะเดวิดอ่ะถ้ากลัว boost แล้วมันไม่ได้ผลให้ลงข้างก็ได้นะครับ แต่พี่ชอบลงหลัง van นะครับ มันง่ายกว่าที่จะไว้ลงข้างนะครับนะโอเค ride ปุ๊บ อ่ะอาจจะ ride เป็นหมาต่อ จริงๆ deck มันจะทำอะไรไม่ได้จนกว่าจะเกรด3นั่นแหละนะครับ จนกว่าจะ stride เลยด้วยซ้ำโอเค ทีนี้ปุ๊บ เรา stride นะครับนะเราก็ทำการ stride ถึงเวลาที่จะ stride ได้อะไรก็ทำการ stride คือทิ้งการ์ดหนึ่งใบstride เสร็จปุ๊บ stride แรกเปิดนะครับ ถ้าอยากเรียกพวกก็ใช้ Grim Recruiter แต่จริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำให้เป็น Grim Recruiter เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นไปได้จริงก็ให้เป็น Aura Gazer ไปเลย แต่ทีเนี้ยเรื่องของเรื่องคือมันต้องดู counter blast ครับนะ ถ้า counter blast มี 2 จะเล่นง่าย ถ้า counter blast มี 1 จะเล่นยาก จะเล่นยากยังไงคือ ตัว Aura Gazer มันใช้ 1 อยู่แล้วไง แต่ถ้ามี 2ปุ๊บ เราสามารถต่อ combo ได้คือ พอ stride ทับปุ๊บ เรา counter blast 1ครับ ใช้ text ฐานนะครับ search Blackwing ออกมาได้นะครับ พอเรา search Blackwing ออกมาเนี่ย เราก็ทำการ soul blast 1ได้แล้วปุ๊บ นะครับนะแล้วก็จั่ว1ใบอันนี้ครับเท่ากับเติมมือฟรี1ใบนะครับ และทีนี้ ถ้าเรามีตัวนี้นะครับ เราก็ลงในช่อง rear guard ไว้ก่อนก็ได้ จริงๆมันค่อนข้าง combo กันได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ถ้าเรามี dam มากกว่า 2 เป็น 3 dam ก็ยังทำได้จริงๆ มีแค่ 2 dam ก็ทำได้นะ ลงตัวนี้มารอไว้ก่อนเลยครับนะโอเค ทีนี้ปุ๊บนะครับนะ unit เนี้ยครับมันจะบวก 2,000 นะครับจากเทคฐานออกมานะครับ ทีนี้เราก็ทำการโจมตีนะครับ นะเราจะโจมตีเนี่ยเราจะตีก่อนยังไงก็ได้นะครับนะหรือจะเป็นยังไงก็อันนี้แล้วแต่คนตีนะครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆ ถ้าเรา set board ประมาณนี้ให้แนะนำอยากให้กินคู่นี้ทิ้งไปเลย เพราะว่าถ้ากินคู่นี้ทิ้งได้นะครับ มันก็จะเรียกตัวออกมาตีได้แค่นั้นเอง นะครับ อ่ะ สมมุติเล่นปุ๊บ ตีไปอย่างนี้ปรับ อันนี้ อาจะเท่าอันนี้ก็เป็น15 16 17นะครับ ตี van ตี rear อะไรช่างมันนะครับ ทีนี้เราสั่ง van ตี นะครับ ก็ใช้ skill counter blast 1 soul blast 1อ่ะ soul blast soul เราหมดแล้วนะครับ กิน rear guard เรา2ใบจะกินคู่นี้ทิ้งไปเลยก็ได้ปึ๊บ เปิดเช็คการ์ดจาก top deck 2ใบเปิดมาได้อะไรก็ว่าไปเนาะนะครับ และเสร็จปุ๊บ ก็อยู่ในระหว่างตีทีนี้เทคตัวที่ตายไปมันจะเกิดปุ๊บมันจะไปเรียกนะครับDark Quartz ออกมานะครับ Dark Quartz ที่เราเรียกออกมามันจะลงมาในช่อง rear guard นะครับและทีเนี้ยเราจะได้หงาย dam คืนหนึ่งพอได้หงาย dam คืนหนึ่งทำไมตัวนี้มันจะกระโดดออกมาได้และ heart เราเป็น Aura Gazer อยู่ Claret Sword อยู่แล้วทำให้มันบวก 3,000 ให้กับเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับสมมุติว่าอันนี้ได้มาแบบว่า 0-1 เลยนะสัก2ใบมันจะเป็น 36,000 41,000 41,000 เป็น 44,000นะครับนะ ถึงมันตีถึง 44,000นะครับพอตีเสร็จปุ๊บอ่ะตีไปเสร็จปุ๊บได้ trig อะไรโยนข้างข้างนี้เสกออกมาปุ๊บเราก็สามารถเสกตัวอื่นๆกลับมาได้จริงๆถ้าก็ดูก่อนนะครับว่าได้ trig นะครับเราก็ ไปหาตัวอื่นนะครับเพราะว่าถ้าเสกตัวนี้มาปุ๊บลืมบอกไปว่ามันหงาย dam เลยนะ อาจจะไปเสกอย่างนี้ลงมาอีกทีหนึ่งอ่ะ ลงมาถ้าสมมุติเขาไม่ได้ trig อย่างเงี้ยนะครับก็ง่ายหน่อยจริงๆยังไงมันต้องลงมาก่อนอยู่แล้วได้ trig ไม่ได้ trig อันนี้บวก2 3,000 3,000นะครับอาจจะตีข้างไปทีหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าถ้ารู้ว่าเขาได้ trig แต่แรกอยู่แล้วให้ถอยหนีลงมาเลยก็ได้นะครับนะอันนี้ก็ค่อนข้างง่ายอยู่เหมือนกันพอสมควรอ่ะอันนี้เป็นช็อตแรกนะครับ อ่ะโอเคทีนี้ใน turn ต่อมานะครับผม นะอันนี้ลืมอ่ะหงายให้น้องๆดูไว้ก่อน อ่ะตรงนี้หงาย2ใบนะ ใน turn ต่อมานะครับถ้าเรายังเล่นอยู่ ก็ช็อตประมาณนี้นะครับทีนี้ เราก็ต้องมี dam อีกแหละนะครับหลักๆตัวนี้ตายก่อนแล้วกันเราต้องมี dam อยู่1 dam ถึง2 dam ตลอดเวลาในการเล่นสายนี้เพราะว่ามันค่อนข้างกิน dam พอสมควรนะครับนะถ้าเรามีเสร็จปุ๊บ ลงมาปุ๊บ stride นะครับพอเรา stride เสร็จปุ๊บ เราก็อาจจะใช้เทคฐานหรือไม่ใช้ก็ได้จริงๆครั้งที่2เนี่ยมันจะใช้แล้วจะไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับพอมันไม่คุ้มนะครับเราก็อาจจะ call การ์ดลงมาจากมือเราสดๆเลยก็ได้ก็อาจจะลงมาเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงอาจจะเป็นตัวตีฮิตหงาย dam โอเค ทีนี้เราก็อาจจะใช้ text Aura Gazer Doom นะครับนะ counter blast 1นะครับนะหงายปุ๊บ retire 3ใบ1 2 3โอเค retire 3ใบนี้ออก นะครับ เปิดเช็คการ์ดสมมุติได้เกรด1หรือต่ำกว่า2ใบก็ retire ฝั่งตรงข้ามทิ้ง2ใบนะครับแต่ถ้าได้ใบเดียวก็คือ retire ใบเดียวแค่นั้นเองนะครับแล้วตอนนี้เรามี G Zone ที่เป็น Aura Gazer อยู่3ใบมันจะบวก1คิแล้วนะครับตอนนี้ นะง่ายๆแค่นี้เองนะมันต้องเป็น Active นะแล้วตัวนั้นครับอย่างเช่นเคยมันก็จะกระโดดออกมาพอมันกระโดดออกมาปุ๊บเราก็ได้หงาย dam คืนมาฟรีๆ1 dam นั่นเองนะครับแล้วก็มันก็จะบวก 3,000 ให้กับตัวเองไปด้วยนะครับ นะ3,000 แล้วก็ตัว vanguard ของเราก็จะบวกอีก 3,000 เช่นกันนะครับ มันให้กิน3เนี่ยค่อนข้างคุ้มนะกับตัวเดวิดนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีวิธีที่ทำให้แรงนะครับ วิธีที่ทำให้แรงเนี่ยก็ อาจจะต่อกับอย่างนี้เป็น 18,000 จริงๆต่อกับอะไรก็ได้แหละต่อกับ 9,000 ยังขึ้น 18,000 เลย นะครับต่อคู่กับอะไรก็ได้หรือจะเป็นเกรด3เกรด1อะไรก็แล้วแต่นะครับนะถ้าได้ผล สูงๆจริงๆที่เขานิยมกันก็จะเป็นต่อกับตัวอย่างนี้ เพราะว่ามันได้หงาย dam คืนไงมันจะตีกดหงาย dam ได้นะครับแต่พลังมันไม่สูงแค่นั้นเองโอเค ทีนี้เราก็ตีไปเลยครับ van มันจะหนักอยู่แล้วนะครับ มันเปิดมาปุ๊บมันถึงจะไม่บวก 5,000 ก็จริงแต่ว่ามันมี1คีนะครับอันนี้ตีไปปุ๊บ 26,000 26,000 บวก 7,000 ก็เป็น 33,000 นะครับผม 33,000 บวกอีก 6,000 นะครับก็เป็น 39,000 นะครับตีออกไปพัง 39,000 ฝั่งตรงข้ามนี้กาดไม่ได้นี่ก็ค่อนข้างเจ็บตัวหนักพอสมควรนะครับจริงๆจะเอาช็อตแบบตอน stride แรกมาใช้กับช่วงอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นกินตอน main phase นะครับทำให้เอาไว้เปลี่ยนตัวอะไรเอามาช่วยหงาย dam ดีกว่าและตัวเมื่อกี้เอามาเพิ่มทำ wave ก็ดีนะครับนะโอเคทีนี้ตีปุ๊บได้ trig อะไรก็โยนข้างไปก็เป็นข้างง่ายๆครับอันนี้ถึงจะไม่บวกพลังก็เถอะแต่มันเป็นข้างละ16 16นะครับซึ่งมันไม่ได้กินล้างสนามไงนะครับ แล้วก็ถ้าเขายังไม่ตายอีก turn หน้าก็กลายเป็น Phantom ลงมา counter blast 1บวกหมื่นบวกคินะครับพอตอนตีกิน3ปุ๊บฝั่งตรงข้ามไม่เอาอะไรมาการ์ดก็ ไม่สามารถ retire ได้ก็การ์ดไม่ได้แค่นั้นเองนะครับก็เป็นเทคง่ายๆครับของสาย Aura Gazer ไม่ใช่ของสาย Claret Sword นะครับผมนะโอเคถ้าน้องๆจะถามว่าพี่อันนี้ออกมาปุ๊บแล้วสายพวกเดียโบพวกอาบิสจัดยังไง ต้องบอกก่อนว่า Aura Gazer Doom เนี่ยมันออกมาเพื่อ ใส่กับ Aura Gazer ธรรมดาแค่นั้นเองก็แค่ว่าใส่ Aura Gazer Doom ไป1และใส่อันเนี้ย3ใบแค่นั้นหรือว่าบางคนจะใส่ไอเนี้ย4ไอนี้2ก็ได้นะครับนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะใส่เดียโบเต็มนะครับก็ทำให้กลายเนี้ยกลายเป็น3ไอ้นั่นกลายเป็น1แค่นั้นเองมันเอามาเพิ่มช่วยตัดเกมในช่วงต้นเกมหรือว่าในช็อตสำคัญสำคัญที่เขามีตัวสำคัญสำคัญแค่นั้นเองกับตัวนี้แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยกดคีเวลาแบบว่าเขายังไงก็ retire ได้อยู่แล้วแหละเราก็ retire เขาทิ้งไปก่อนนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ deck Claret Sword นะครับนะยังไงก็เป็น deck หนึ่งแล้วกันนะครับถึงตอนนี้ไอ้เจ้า Abyss มันจะโดน restrict ไปนะครับอย่าเพิ่งมามองว่าเอ้ย มันโดน restrict แล้วยังเล่นไม่ได้ Shadow ยังมีสายนี้ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับพี่มองว่าก็เป็นสายหนึ่งอ่ะที่น่าเล่นนะครับจริงๆเอาคีมายัด soul บวกอัดพลังเนี่ยก็ค่อนข้างแรงนะมี2คีเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรมาการหรอกนะครับแค่2คีก็หนักพอสมควรแล้วนะครับนะก็ขอบคุณมากนะการที่ติดตามในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะฝากเพจเราช่องเรากันกับ Fight Thailand TRAP Channel นะผมจะมีคลิปนะครับ Deck Profile นะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นของ GCP เนาะให้ดูเรื่อยๆอีกแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ